หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับพิงอีกแล้วในช่องผิงผิงสิวหัวช้าง Channel นะคะ มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยก็เพราะว่าสิไปช่วยงานทหารอ้ายเนาะ แม่นถึงอยู่บ่วะ อือ อ้ายเลาสมัครทหารนะ ผูกแขนอ้ายเนาะจ้ะ ผูกแขน ผูกแขนอ้าย อือ อยู่บ้านลุ่มเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปแม่เราก็อยู่หั้นเนาะ ช่วยไปช่วยงานเพิ่น เราก็สิไปเบิ่งบรรยากาศของการผูกแขนเนาะจ้ะ ผูกแขนทหาร อ้ายสิไปทหาร <laughs> ปะ นี่ก็จะเป็นย่าศรีของเรานะคะ <laughs> ย่าเฮ็ดหยัง
ห่อข้าว
ห่อข้าวทำอะไรคะ
ห่อข้าวจัดงานอันผูกแขนคนจะไปทหาร
จ้ะ คู่หูหลิงหลิงนั่นเองนะคะ เออ พี่ลืมเอามาว่ะ พี่ลืมเอาแมสมา อ่ะ มื้อนี้เราเฮ็ดงานอิหยังย่า
คนที่สู้ขวัญคนจะไปทหาร
สู่ขวัญไปทหาร
เออไปทหาร
จ้ะ <laughs> บังคับตื่น
ชายธรรมดาเลยนี่ข้าเจ้าข้าเจ้าจะออกโทรทัศน์
อืมบ่ทันได้มีคนปานใดเนาะค่ะเนาะ
แก้ถ้าเขาพระขวัญเจ้าลูกกินเขา จอยจอย
นี่จะเป็นพี่สาวของเรานะคะ พี่ลุง เอ้ยแม่นดีบ่แม่แก
อืม
<laughs> แม่นดีบ่วะ
เอิ้นเอื้อยหันละถึงแล้ว
<laughs>
เออ
เออนึ่งปลาเองนะคะ
อันนี้เอื้อยนะคะ ก็จะออกอ้วนๆจังหน่อยกันวันนี้ที่
นี่ค่ะ นี่ก็จะออกอ้วนๆจากหน่อย ป้อมๆเหมือนหลักกิโล
แต่ว่ามันสุกแล้วได้เนื้อปลาทั้งหมด
แซ่บเลยลุง
เกี่ยเนื้อปลาทั้งหมด
ป่ะเฮาก็สิย่างไปเบิ่งไปหาอิหยังนี่ผาที่บาเสือเนาะ เขาสิเอาไปให้หมู่ หมู่ยืม เขาเจ้าก็กำลังตั้งพาขวัญเนาะ เราก็สิไปเบิ่งบรรยากาศในงานว่าเป็นจั่งใดนะคะเนาะ ไป นี่นะคะก็จะเป็นบ้านงานเนาะ นี่พาขวัญสวยมาก ครัวอยู่ข้างหลังเนาะ เราก็สิไปหาแม่ครัวเรากัน นี่ก็จะเป็นแม่ย่า ย่า ย่า นี่จะเป็นย่าของเรานะคะ ย่าศรี นี่
ให้ละเอานี่ไปล้างนะหนู
โอ้
มาถ่ายน้ำกับ
นี่เป็นพี่แก๊ปนะคะ พี่แก๊ปของเรา อันนี้ก็จะเป็นป้านะคะ เขาจะกำลังเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ดูซินี่มาดูซิ
ตักน้ำมาใส่ไปก่อน
ไปเบิ่งทางสิเฮ็ดหยัง
ดูนี่ก่อน
อันนี้อะไรคะ
น้ำข้าวปุ้นค่ะ น้ำข้าวปุ้น
อันนี้ก็จะเป็นป้าของเรานะคะ ป้าเฮานะคะ เจ้าของงาน
ถ่าย นี่นี่
คุณ
มามามานี่มานี่ นี่แกงไก่แกงไก่บ้าน
น่ากินมีแกงไก่บ้าน
ผัก
ผักอันนี้อย่างนี้
อันนี้ผักแกงไก่บ้าน
คือกันบ่
ลาบปลาตอง
ซอนี่ติล่ะมาซอนี่
ลาบปลาตอง
มาทำไปเบิ่ง
นี่มานี่
เขาบอกให้เฮาสอ
เออบ่ซอสิฮู้บ่แค่จังได
อันนี้อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้คือลาบปลาตอง
เหมือนอื้อเลย
แกงไก่เนี่ยเด้
จักเป็นลาบปลาตอง
วิธีการเขาใส่หยังแหน่ก็สอนแหน่เฮ็ดจั่งใด
ข้าวคั่วหัวหอม
อืม
อุ้มมันมีเยอะๆมันจังอร่อย
อย่าไปไกลเด้อนางคันเด้อเออแค่นั้นแหละ
เป็นบรรยากาศในครัวนะคะ
ผักเครื่องอะไรบ่ได้ใส่ซึ่งง่ายบ่ผัก
ก็ว่าปลาสุกแล้วล่ะเอาผักใส่จะได้บักเกลือได้บ่นั่นสุก
หือ
เอาบักเขือใส่บ่หัน
นั่นน่ะ บ่
บ่เออ
ไปลุงไปใส่สันแก็บ
อีลูกมันแล่นนะผู้บ่าวบ่หันน่ะ
ไปใส่เมื่อกี้
เออ
ไปถ่ายแม่ใหญ่เฮ็ดกับเขาวไปถ่ายหาแม่ใหญ่
มาถ่ายลาบหมู
นี่นี่คือใครครับ นี่คือใครขยับขยับไปขยับไปขยับไปแนะแนะนำตัวหน่อย
ผมน้องตั้นครับก็แนะนำตัวหน่อยสิ
แนะนำตัวหน่อย
ผมผมครับ
ผมผมชื่ออะไร
ไอ้ตั้ง
อะไรนะ
ธนวุฒิ
เป็นลูกปลานะคะ
เด็กชายอะไรนะ
อันนี้ก็เฮ็ดลาบหมู
ลาบหมูนะคะ
ลาบหมูน่าทานมาก
ต้องรวนก่อนค่ะ แล้วปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยลาบ ถ้าร้อนๆปรุงไม่ได้นะคะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวเครื่องมันจะไม่อร่อยค่ะ ผักมันก็จะช้ำนะคะ ถ้าปรุงตอนร้อนๆ
ค่ะ
ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ คุณลูก
เอาที่เครื่องเขา
ฮะ เออ ปิดเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียว
เปิดทำไมคะ
นี่เป็นแม่ครัวสุดสวยของเรานะคะ
แม่ครัวแม่ครัว
ยุคยุคโควิดนะคะเนาะก็ใส่หน้ากากอนามัย มีหำต้น
น้ำ
ได้กินข้าวหรือยัง
ตอนบ่เอา
ไตเติ้ลค่ะ ไตเติ้ลไม่มีหำ
โอ้ยแล้วก็ยายนี่ก็มาหันละ
มีคนในงานก็เริ่มหลายแล้วเนาะ
มีดลบทับ
แต่แม่ครัวของเราละ
ความแข็ง
เออ
แม่นความเจ้า
เออเปลี่ยน
หอมจ้า
แม่ของเราเนาะ
อ่อนคือเก่ามันนั่นแหละ ปลากันยังมัน
จะเป็นของหวานเรานะคะ นี่รถเจเราค่ะ วินาวิตกะ อาหารมาค่ะทุกคนค่ะ อยู่แต่ในครัวค่ะ
อมุตตโชคอุตตมโยอุตตมราชาอุตตมชัยยาอุตตมเศรษฐา วันนี้เป็นวันลาภาอันลำเลิศวันประเสริฐมงคลปุนแปงดีแต่งแล้วผ้าขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งเท่าพญาและอำมาตย์ นักปราชญ์พร้อมมวลมาเธอจากได้ใบสีแก่เจ้าตาบต่อเท่าสวัสดีสีสีสิทธิปาพรบวรเว้นวิเศษ อเนกเตโชชัยมังคละมหาสิริมังคาเลศสัตตเพศอาคมคุณบุรมปุ่นแปงแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองอุตตมโยอุตตมดิถีอุตตมนิธิอุตตมสีพิลาศอินทผาดพร้อมไตย่างทั้งนาวางขาดผู้ผ้าพมฝากฟ้ามือนี่แม่นมือสง่าหมอเท่าว่ามือแข็งวันดีวันนี้แม่นวันดีข้าจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พ่อมพุงโมนาลีทั้งเศรษฐีและถ้วยข้าทนนาโมเจ้าเมือง บุญเฮืองงามเลิศฟ้าขึ้นขี่ข้อมาแก้วเอินเหียกเอาขวัญมาพลันพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สันล้อนเบิดแต่เฮาทอดีแล้ว
พี่
ย่อผ้าควันขึ้นมันบ่มีแกนเบิดแต่เฮา ทอนี้แล้วย่อผ้าควันขึ้นมันบ่มีใด ขอแก่พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อข้าจะเชิญเอาเจ้ามาฟ้า ผู้อยู่กำไฟเหนือ มาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อข้าจะเชิญเอานางคำเผือผู้อยู่คำฝ่ายใต้ มาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อ ข้าจะเชิญเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนาคำมาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อสิบหมอสะดำลุกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อ สามสิบหมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวงมาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อสี่สิบหมอหลวงลุกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคูณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อ ห้าสิบหมอกลาลูกมาแต่ผู้หอผู้ห้อง มาซอยคูณซอยย่อคนหลานเจ้าเนื้อ หมออันนี้หากเป็นหมอกาจาคาถาอันนี้หากแม่นคาถาตั้งแต่เข้าหมอเฒ่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็นก็หากเป็นดีหลี เหมือนดังละสีอยู่ฝากฟ้ามีข่อยขาลวงหลายงัวข่อยหลายขับคอก สร้างมาออกเนื่องนั้นคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองไม่โพไซสีไว้วอนแก่นหลาคนแก่นกานั่นแม่นหานุมานคนหานนั่นแม่นเท้าสังคีบที่มาแก้วอวนเข้าคุ้นขวัญ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี่วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี่วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อน ก็ให้มาสามือนี่วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเฒ่าเอิ้นจ้อยจ้อยขวัญเจ้าให้เท้ามา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย ขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญข้างขวัญเอวบางผมกิ้วขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านและเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นกลางไหลลาไม่นั่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี่วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย กินข้าวผีให้เจ้าหาเที่ยวมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าขึ้นมาได้ท่องเป่าให้เจ้ามาสืบสร้างดอมเมมันดา ทั้งปิตาและเสือโคดยากิ้วโกดโกธาให้เจ้ามารักษาตนโตเจ้าตราบต่อเท่า เทียราคาก็ขาเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
นอกจากอ่าบรรยากาศในงานของกะผูกแขนของอายนะคะก็ได้จบลงแล้วเนาะจ้ะเนาะจะมาบ่ได้ถ่ายตอนอันนะให้เบิ่งคือแบตสิเบิดเนาะจ้ะแบตก็เบิดแล้วก็พี่ก็เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นนำแหน่เนาะจ้ะเนาะก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะจ้ะถ้าแพ้มาคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย